ครับผมมาดูมวยหญิงครับผมยกแรกครับยกแรก
เตะซ้ายเข้าไปน้ำเงิน แดงว่ายังไงบุกเข้ามา แดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้าย คนละหมัดคนละแข้ง คนละหมัดคนละแข้งนะครับ มาด้วยใจ น้ำเงินขยับเข้ามาเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้าย ไม่เป็นไรนะครับ น้ำเงินขยับเข้าไปแดงตั้งรับอยู่ต่อยซ้ายเข้าไป แลกคนละหมัดเองโอ้ ลุกเร็วไม่เป็นไร เตะซ้ายเข้าไปน้ำเงิน ต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวา ล็อกคอตีเข่าไหมไม่ตี น้ำเงินขยับเข้าไป แดงว่ายังไง แดงยังตั้งรับอยู่ น้ำเงินขยับเข้าไปเตะซ้ายเข้าไป ต่อยซ้ายเข้าไปต่อยซ้ายไปอีก แดงขยับเข้ามาถีบซ้ายถีบขวาต่อยขวา ว่ายังไง ต่อยซ้ายแดงน้ำเงินต่อยขวาต่อยซ้ายไป น้ำเงินต่อยซ้าย น้ำเงินต่อยซ้ายไป หมดยกที่หนึ่ง น้องซันนี่นะครับเด็กน้องลูก้า
เนาะ ใหม่ทั้งคู่นะครับใหม่ทั้งคู่แต่ก็ดูมัน
ใหม่ทั้งคู่
<laughs> ว่าไหมท่านนิคมใหม่ทั้งคู่แต่ก็ดูมันนะครับ
ใหม่ทั้งคู่
วันนี้ก็คงจะ ได้รู้รสชาตินะครับว่า นวมนะครับแข็งหรือนิ่มนะครับเมื่อชกกันไปแล้วนี่ นะครับ การชกมวยไม่เหมือนกับการ ไปเต้นหน้าร้าน เวทีหมอลำนะครับ <laughs> ขึ้นเวทีมวยนี่หายใจทันก็ทันไม่ทันก็เป็นลมนะครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อม ระหว่างจอมซนอบต.นิคมกับพานุวัฒน์ลูกหนองทะยิง สำหรับมวยคู่นี้ นะครับ มีรางวัล
ยกที่สอง น้ำเงินขยับเข้าไปแล้วแดงเตะขวาน้ำเงินต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวา เข้ามุมไปแยกครับแยก เผลอไม่ได้ว่างั้น โอ้เชิงมวยดีเหลือเกินแดง น้ำเงินล็อกตีเข่ามา ตีเข่าซ้าย แดงตีเข่าซ้าย ยกไม่ไหว แดงว่ายังไง น้ำเงินขยับเข้าไป แดง น้ำเงินเอาผิดเข้าไป ต่อยซ้ายต่อยขวาไป ตีเข่าซ้าย โอ้ย ไอ้ซ้ายเข้าไปแดง ล้มไปทั้งคู่นะครับ แดงว่ายังไงแดงขยับเข้ามา โอ้เอวอ่อนเหลือเกินแดงเนี่ยเอวอ่อนอ่อน แดงเอวอ่อนตีซ้ายต่อยขวา แดงขยับเข้ามา น้ำเงินว่ายังไง เตะซ้ายเข้าไปป้อมให้ ตีเข้าขวาเข้าไปแดง แล้วลงไปทั้งคู่ หมดยกที่สองโอ้ย โอ้ย เอาต่อดูอ่ะ
มันทุกคู่นะครับ สงสัย เสียศักดิ์นี่คงจะต้องหาซื้อนวมซื้อกระสอบทรายมาแล้ว ตั้งค่ายมวยนะครับ <laughs> ใหม่ทั้งคู่ คู่ต่อไปนะครับจองซนอบตนิคม กับ พานุวัฒน์ลูกหนองทะยิงนะครับคู่นี้ มี รางวัลทุนการศึกษาติดปลายนวมข้างละ 1,200 บาท ไปกับ 2,400 บาทนะครับก็ขอให้ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยพร้อมที่จะขึ้นสู่เวทีนะครับ และติดตามไปด้วย ปลายเพชรสอชัยทัศน์ กับเพชรมณีลูกหนองพะวงนะครับ
ยกสุดท้ายยกที่3นะครับ โอ้มัน ว่ายังไงยกสุดท้ายแล้วไอ้หนูเอ้ย เตะขวาเข้าไปน้ำเงิน แดงถีบขวาเข้าไป ถีบโอ้ ลูกใหม่ไม่เป็นไร โอ้มวยเชิงเดียวนี่แดงนี่โอ้เชิงดีว่ะ เตะขวาซ้ายเข้าไปน้ำเงิน โอ้ น้ำเงินขยับเข้าไปน้ำเงินว่ายังไง ต่อยซ้ายต่อย ต่อยขวาเข้าไปต่อย แดงคอยดักอย่างเดียว น้ำเงินว่าเตะขวาเข้าไป แดงเดินบ้างครับตอนนี้ทีมไว้ แดงว่ายังไง นะครับยังอยู่กลางเวที หมดยกที่3นะครับรอคณะกรรมการนะครับ รวบรวมคะแนนนะครับไม่รู้ฝ่ายไหน ยกให้ฝ่ายแดงชนะคะแนน นะครับไม่เป็นไร ครับรางวัล